สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ช่อง vip tammada จะมีแต่ครับไม่ธรรมดา ธรรมดานะครับไม่ใช่ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> ธรรมดานะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่31กรกฎาคม2566นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ลาวสตาร์นี่ก็คือเลขจากประเทศลาวนะ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลาบ่าย 3:45นะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นรวมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมาแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกดถูกใจทุกๆคลิปทุกๆคลิปเลยนะครับก็โดยการมอบเลขให้ทุกๆท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันที่31กรกฎาคม2566นะครับลาวสตาร์3 4 5นะครับเน้นที่3กับ5นะ3003 3113 3223 3663 3773นะครับ ส่วน5นะครับ5005 5115 5225 5665 5775นะครับส่วนชุดวินนะครับ3 4 5นะครับ0 1 2นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาชมกันเลยว่า เด่นอะไรบ้างนะครับ3 4 5เน้นที่3นะครับ ใครตัวหนังสือเล็กก็ฟังเสียงเอาครับประมาณนี้อันนี้เขาเรียกคู่เจาะนะครับ3003 3113 3223 3663 3773จะรูดก็ได้นะครับรูด3นะครับกับ5นะ5005 5115 5225 5665 5775นะครับเป็น3นี้นะครับส่วน4นะครับใครชอบเลข4ก็จัดไปนะครับ อันนี้คือชุดวินนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันอย่างนี้ทุกวันทุกวันเลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะขอบพระคุณครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมันคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับสวัสดีครับ